สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปเที่ยวไปวาดไป EP 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ออกเดินทางกันจากสุวรรณภูมินะคะ ก็เก็บบันทึกเป็นภาพวาดเอาไว้ เป็นการเก็บความทรงจำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ได้ฝึกสมาธิฝึก นะจินตนาการด้วยนะคะ ก็เดินทาง จากสนามบิน ก็โมเมนต์ที่อยู่บนเครื่องร่วมกันนะคะ ใน ช่วง Social Distancing นะคะ ก็มีการเว้นระยะนิดหน่อยนะคะ เครื่องก็ชิลๆนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็ ถึงเชียงใหม่แล้ว มาถึงเราก็ต้องจัดการกองทัพเดินด้วยท้องนะคะ ก็ทานข้าว ตอนช่วงบ่ายๆพอดีก่อนไปช้อปปิ้งนะคะ ก็เช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยนะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าครูหยองแหยงจะไปเที่ยวไหนต่อนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย